สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk Ka Me Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ห้างซีคอนบางแคนะครับผมซึ่ง ในช่วงวันที่ 20 ถึง 30 มีนาคม 2568 นี้นะครับทางห้างซีคอนบางแคนะครับแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็มีการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ สยามล้านนานะครับ งานนี้พิเศษยังไงนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่ารายละเอียดเนี่ยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยนะครับมาเดินมาชมมาช็อปนะครับนะภายในงานนี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่างมากนะครับที่ คุณไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึงภาคเหนือของประเทศไทยเรานะครับเพียงแค่มางานนี้คุณจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศถึงอาจจะไม่ใช่แบบ full option ไม่เต็มที่แต่ผมเชื่อแน่นอนว่ามางานนี้เนี่ยนะครับคุณจะได้บรรยากาศคุณจะได้ feel เหมือนกับที่คุณไปเดินตลาดไปเดินกาดของทางภาคเหนือแน่นอนครับงานสานสัมพันธ์ สยามล้านนาก็อย่างที่บอกนะครับว่า จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับที่ห้างซีคอนบางแคนะครับเพราะฉะนั้นชาวฝั่งธนหรือท่านที่อยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงท่านที่กำลังมองหา หรือ สถานที่ที่จะไปช็อปไปชมไปเที่ยวนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้หรือในช่วงปลายเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่ามาที่งานนี้คุณจะไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าขนาดผมมาเดินแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ภาพบรรยากาศที่ผมเก็บมาฝากคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือมันรู้สึกว้าวมากๆนะครับ โอ้แบบประทับใจจริงๆเลยนะครับคือแบบ คุณไปเดินตลาดย้อนยุคที่ภาคเหนือนะครับยังไงก็คือบรรยากาศเนี่ยนะครับ แบบนั้นเลยเพลอๆนะครับงานนี้เนี่ยดีกว่านั้นแน่นะครับนะดีกว่าที่คุณเคยไปสัมผัสมานะครับเพราะว่าคือบรรยากาศมันไม่ร้อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ภายในงานเขาก็มีกิจกรรมแบบสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับมีทั้งอาหารมีทั้งการสาธิตมีนิทรรศการนะครับเพราะฉะนั้นมาเดินงานนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะครับเด็กๆก็มาเดินได้นะครับมีกิจกรรมให้เล่นมี เพลงให้ฟังนะครับผมแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของราคาอาหารนะครับที่ผมได้เดินสำรวจก็คืออาหารก็ราคาย่อมเยา นะครับนะอาหารราคาย่อมเยานะครับมีทั้ง 50 70 บาทนะครับก็ สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยแบบสบายๆกระเป๋านะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็คือแบบเป็นแบบยังไงอะนะผมแบบเขาเรียกว่า มาชมแล้วก็ยังมีโซนให้นั่งดื่มนั่งรับประทานได้ด้วยนะครับดูมหรสพไปด้วยดูกิจกรรมการแสดงของเด็กๆไปด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศบางส่วนที่ผมเก็บมาฝากคุณผู้ชมนะครับว่าภายในงานเนี่ยมีของให้คุณผู้ชมได้เลือกได้ชิมแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยคือแบบ คือแบบ ถ้าจะตั้งใจไปซื้อตั้งใจไปชิมนี่คือแบบ ชิมไม่หมดภายในวันเดียวแน่นอนเพราะคุณจะอิ่มก่อนนะครับเพราะมันเยอะมากๆเลยนะครับแบบ feel แบบอาหารล้านนาจริงๆอะนะครับแล้วก็แต่ละร้านนี่คือแบบ รูปร่างหน้าตาสีสันแล้วก็รสชาติคือแบบ นะครับกินที่ ภาคเหนือยังไงนะครับวันนี้มากินที่ห้างกลางกรุงนะครับของเราก็คือแบบบรรยากาศอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคืออยากจะเชิญชวน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูไปชมแล้วก็ไปชิมกันได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ผมอยากลิ้มลองอะคือแบบ มันดูน่าทานเป็นเมนูที่แบบดูง่ายๆแต่แบบ แบบพอเรามาทำลักษณะแบบนี้มันดูน่าทานนะครับนะมาในโซนนี้ก็เป็นของหวานมีของคาวนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปคือแบบคุณผู้ชมเดินวนอยู่ในห้างตรงนั้นเนี่ยนะครับคือแบบ ได้ครบทุกบรรยากาศได้ครบแบบทุกรสชาติมีทั้งอาหารมีทั้งผลไม้ มีทั้งของคาวของหวานนี่จุดนี้ผมชอบมากเลยนะครับคือแบบเขาสามารถก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเขาให้เราเทสได้ด้วยนะครับนี่นะครับนี่ในโซนนี้ก็แบบ เป็นแบบอาหารแบบของคาวนะครับของกินเล่นด้วยนี่นะครับเป็นพวกข้าวซอยเป็นพวกยำก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่างที่บอกว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 20 ถึง 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับที่ห้างซีคอนบางแคนะครับนะปิดท้ายเก็บภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของน้องๆกลุ่มศิลปินเยาวชนพื้นบ้านนะครับที่มาแสดงในงานนี้ด้วยนะก็อย่าลืมนะครับ 20 ถึง 30 มีนาคมนี้ที่ห้างซีคอนบางแคเชิญชวนมากันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ